หลานเองครับเสด็จย่า หลานมากราบทูลลาไปฝรั่งเศสกับคณะทูตครับ หลานและคณะทูตบางส่วน มีความจำเป็นต้องไปประจำการที่ปารีสเป็นระยะเวลานาน ยังไม่รู้กำหนดกลับสยามแน่ชัด และการเดินทางด้วยเรือ ก็เสี่ยงอันตรายครับ หากไม่เป็นการรบกวน หลานอยากขอเข้าไปกราบทูลลา และกราบขอคำอวยพรจากเสด็จย่าครับ หลานขอกอดลาเสด็จย่าสักครั้งได้ไหมครับ ถ้าเช่นนั้น หลานขออนุญาต กราบทูลลาเสด็จย่าที่หน้าห้องนี้นะครับ ตัวหลานไม่ได้อยู่ใกล้ชิดแล้ว แต่หลานอยากให้เสด็จย่ารักษาสุขภาพ กินอาหารดีๆ ไม่เครียด ไม่ทุกข์ร้อนใจนะครับ หลานอยากให้เสด็จย่ามีความสุขมากๆ หลานสัญญา ว่าหลาน จะเขียนจดหมายกลับมาหาอย่างสม่ำเสมอนะครับ หลานลาครับเสด็จย่า หลานรักเสด็จย่านะครับ
จะไปชกมวยล่าเงินที่ไหนอีก เงินเดือนข้าราชการไม่พองั้นหรือ
ถึงเงินท่วมหัว ข้าก็ไม่เลิกชกมวยดอก
รักมาก
ใช่ ข้ารักมาก ข้าหมายถึงมวยเนี่ย ก็ไม่ใช่เพราะมวยหรอกเด้อ ที่ทำให้เราได้พบกัน
งั้นเดี๋ยวฉันชกด้วย
ดีเลยมา
เอ้ย ไอ้เมฆเดี๋ยวก่อนไอ้เมฆเอ้ยฉันบอกให้เดี๋ยวก่อน
โอ้ไอเดช
โอ้ โอ้ย ฉันบอกว่าเดี๋ยวก่อนไง
เจ็บมากไหมอ่ะข้านึกว่าเองจะหลบข้าขอโทษ
โอ้ ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษ เจ็บแค่นี้ ฉันทนได้ เพราะว่ามวย ทำให้เราได้พบกัน
เคี้ยวการพูหน่อย จะได้ทุเลาเจ็บ
การพูมันเหม็น อยากได้ดอกไม้หอมๆมีไหม
การพูนี่แหละ เอา
มันใหญ่ไปมีชิ้นเล็กไหม
นี่
อันนี้ก็แข็งไป มีชิ้นนิ่มไหม
นี่เองแกล้งข้าหรือ
ไม่ได้แกล้ง แค่อยากให้ดูแล
อยากให้ดูแล
อืม
ดูแลแบบไหนอ่ะ แบบนี้หรือ
แค่เราได้พบและมีใจให้กัน
มันคงตอบคำถาม
ว่ามันเป็นไปได้ เพราะมันเป็นไปแล้ว
อืม มันยังไม่นิ่มเลย
อยากให้รักของเรามันก้าวข้ามทุกความต่างใด
อยากให้เธอได้รักโดยไม่ต้องมีอะไรคิดไว้
ๆอยากให้เราสองคน
อยู่ด้วยกัน
ฉันว่ามันเริ่มนิ่มแล้วนะ
โลกนี้มีเพียงใจสองใจ
ดินและฟ้าแล้วไง
ก็ไม่เห็นเป็นไร
อยากให้รักของเรามันก้าวข้ามทุกความต่าง
ธีรติ เห็นชื่อของเราสองคนเคียงกันแบบนี้แล้ว พี่รู้สึกดีจัง
พิธี
พี่ก็แค่ดีใจน่ะ และอยากให้มันคงอยู่อย่างนี้ตลอดไป
คงจะไม่ได้หรอกครับ ประเดี๋ยวฝนตกลมพัด ก็คงหายไปแล้ว
รักของเราคือเรื่องของเรา ไม่ขึ้นตรงต่อสิ่งอื่นใด สิ่งใดจะหาย ก็ให้มันหายไป แต่ธีรติจะไม่มีวันจางหายไป
ธีรติ จะไม่มีวันหายไปจากเรา แต่จะจารึกอยู่ในนี้ มั่นคง ตลอดกาล
ตลอดไป แปลว่าตลอดไป
กลิ่นหอมของบุหงา
พี่อยากจะชวนน้อง มาทำบุหงารำไปด้วยกัน